โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอ็คสมชื่อครับ <coughs> ก็เมื่อไหร่คิ้วกูมันจะขึ้นวะ <laughs> โอ้โหแบบเวลาอัดคลิปทีไรแบบช่วงนี้แบบไม่ค่อยมีความมั่นใจนะครับผมพอดีแบบโอ้โหแบงค์หัวโล้นแล้วก็คิ้วแบงก็ไม่ค่อยมีดูดิคิ้วแบบเหมือนกูโดนไฟไหม้อะคิ้วแหว่งๆเห็นปะ <laughs> เอาโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวก็มันอยู่ในประสบการณ์เล่าเรื่องของพี่อีกตามเคยนะครับผมแต่ประสบการณ์ครั้งนี้นะครับผมจะเป็นประสบการณ์ตอนที่พี่อยู่มหาลัยนะครับผมอ่าก็จะมี playlist แยกเข้ามาอีกแล้วนะครับผมก็เป็นวีรกรรมหรือประสบการณ์นะครับสมัยตอนที่พี่ได้อยู่มหาลัยนะหลังจากที่แอ็คสมชื่อ story ได้จบลงไปแล้วนะครับผมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังมีแบบน้องๆติดตามเรื่องเล่าของพี่อยู่หรือเปล่านะครับถ้าใครอยากติดตามเรื่องเล่าของพี่อยู่นะช่วยคอมเมนต์มาบอกพี่หน่อยนะพี่จะได้รู้ครับเออว่าแบบเออพวกเองยังอยากดูอยู่นะพี่ก็สามารถแบบอยากทำต่อเออจะได้มีไฟแม่งในการเล่าเรื่องการตัดคลิปอะซึ่งประสบการณ์ในครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นประสบการณ์ตอนที่พี่ได้อยู่ที่มหาลัยนะมีอาจารย์ในคณะท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอาจารย์วิชาที่พี่ได้สอนตอนนั้นแหละเขาครับได้บอกครับว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งครับให้นักเรียนไปทำครับแต่ เหมือนพวกกูโดนหลอกไปใช้แรงงานนะ <laughs> เหมือนไปเป็นลูกกระจอกอะเหมือนลูกกระจอกวัดวัดหนึ่งอะเออแต่ว่าเดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นยังไงนะครับผมก่อนที่จะไปฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมและเดี๋ยวเรานะครับผมไปรับฟังรับชมพร้อมกันเลยดีกว่ายาฮู ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมได้เกิดขึ้นนะครับตอนที่พี่ได้อยู่ปีสามครับซึ่งมีอาจารย์ท่านหนึ่งครับในคณะแกเคยสอนเศรษฐศาสตร์พี่ครับตอนสมัยที่พี่อยู่ปีหนึ่งครับซึ่งตอนนั้นที่พี่ได้เข้ามาอยู่ปีหนึ่งใหม่ๆนะบอกเลยว่าเรียนแกเศรษฐศาสตร์นี่แกค่อนข้างที่จะแบบดุนะแล้วก็แบบเคร่งครับเคร่งทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องการมาสายนี่คือแบบมาสายแค่นาทีเดียวนะเขาล็อกห้องแม่เข้าห้องสอบแล้วแล้วก็ติ๊กขาดครับแล้วก็ถ้าขาดคืนสามครั้งนี่เขาก็เขาจะไล่ไป drop เลยครับซึ่งเขาค่อนข้างที่จะเคร่งนะครับแล้วก็พวกแต่งกายนี่ต้องแต่งแบบถูกระเบียบตั้งแต่หัวจรดเท้าอะหนวดเนี่ยก็คือเขาต้องโกนนะแต่ว่าตอนนั้นนะพี่ไม่โกนครับก็คือโดนหักคะแนนไปเรื่อยๆครับแล้วแกก็จะมีนิสัยแบบธรรมะธรรมโมคือแบบสายบุญนะสายทำบุญนะเขาชอบแบบไปตามแบบพวกวัดไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเชื่อเรื่องพวกแบบบาปบุญอะไรอย่างงี้นะเออเขาจะเขาจะเชื่อแบบไอ้นี่เลยอะเออคือเข้าใจแบบว่าสายทำบุญนะเออเขาก็จะเชื่อครับเรื่องพวกนี้ครับนะครับผมพอพี่ได้เรียนกับแกตอนปีนึงไปทุกคนก็คือเอาตามตรงเลยว่าไม่อยากจะเจอแกอีกอะ <laughs> เพราะว่าแกเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างจะเรื่องมากครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่างทำให้แบบพวกนักศึกษาไม่ค่อยอยากเรียนกับแกต่อครับแล้วพวกผมครับก็ได้มาเจอกับแกอีกหนึ่งครั้งครับผมตอนปีสามครับเวลาที่พวกเพื่อนๆพี่ดูตารางเรียนปุ๊บคราวนี้มันก็จะเห็นแบบหลายชื่ออาจารย์ใช่ไหมพอเวลาเห็นชื่ออาจารย์นี้เราโอ้โห แบบร้องไปคำเดียวเลยโอ้โห <laughs> เขาค่อนข้างที่จะเคร่งเรื่องพวกคะแนนเลยนะเขาจะแบบให้น้อยเขาให้เกรดยากครับทำให้พวกแบบนักศึกษาไม่ค่อยอยากจะเจอเขาเว้ยแต่ว่าวิชาที่พี่เรียนกับเขาตอนปีสามเนี่ยมันไม่ใช่วิชาที่มันเคร่งๆครับคือตอนแรกตอนปีหนึ่งที่พี่เจอแกมันเป็นเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมคือมันเป็นวิชาแบบวิชาพื้นฐานของคณะพี่อ่ะเออคือเขาก็จะแบบออกแบบเคร่งๆหน่อยมั้งแต่ว่าตอนปีสามเนี่ยพี่มาเจอแกครับเป็นวิชาจริยธรรมครับ อืมใช่ครับจริยธรรม เรียนมหาลัยปีสามแล้วมาเรียนจริยธรรมมึงคิดดูดิ <laughs> กูยังงงเลยตอนนั้นนะมันมีวิชานี้ด้วยเหรอวะเออตอนนั้นผมไอ้เหี้ยวิชาอะไรว่าจริยธรรมและแบบโหมันเข้ากับแกเลยเข้าใจไหมแกแบบสายธรรมะธรรมโมอะเออแบบเชื่อเรื่องบาปบุญอะไรเงี้ยโอ้โหแกเข้ากับแกเลยครับแกก็เลยต้องมาสอนครับวิชานี้แล้วพี่ก็ได้เรียนกับแกไปครับซึ่งผมขอบอกเลยว่าแกจะต่างจากตอนที่เรียนปีหนึ่งเลยนะจากตอนปีหนึ่งที่เขาแบบดุๆเข่งๆนะแต่พอแบบมาเจอตอนแกปีสามนี่คือแบบเขา soft ๆลงแบบไปเยอะเลยนะคือใจดีก็แบบมีคุยลงคุยเล่นอะไรเงี้ยพูดอาหาบ้างนะจนมีวันหนึ่งครับแกก็ได้เดินเข้ามาบอกในห้องครับว่าเนี่ยนักศึกษาทุกคนเดี๋ยวเอ่ออาทิตย์หน้าอาจารย์จะให้พวกเธอไปช่วยอาจารย์ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมหน่อยนะเอออะไรอย่างงี้ครับเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีคะแนนแลกเปลี่ยนให้สิบคะแนนให้ไปสองวันวันละห้าคะแนนซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นสิบคะแนนที่แบบเยอะมากนะเป็นสิบคะแนนดิบๆอะที่แบบไม่หารอะเพราะว่าแกชอบหารเข้าใจไหมสมมุติสอบมาแม่งแบบได้เก้าสิบคะแนนห้าสิบคะแนนนี่แกหารแบบโจ๊ะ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 แม่งเหลือแบบเหมือนเศษอะ <laughs> เข้าใจไหมคือเขาหารโคตรเยอะกูไม่รู้เหมือนกันหารอะไรเยอะแยะครับแต่ว่าสิบคะแนนเนี้ยมันคือสิบคะแนนดิบครับเลยทำให้ทุกคนแบบเออคือมันต้องไปอะเข้าใจปะกิจกรรมเนี้ยคือมันสำคัญครับมันไม่ได้สำคัญที่ตัวกิจกรรมนะมันสำคัญที่คะแนนสิบคะแนนนี่ครับผมก็คืออาจารย์แกเขาจะให้ไปสองวันใช่ไหมวันแรกเขาก็จะให้เลือกครับว่าจะไปช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นพี่ก็เลยเลือกไปตอนเช้าครับเพราะว่าถ้าไปตอนเย็นนะเดี๋ยวมันมันกลับดึกครับพอพวกพี่ไปถึงครับผมมันเป็นแบบศูนย์ปฏิบัติธรรมแบบอยู่ในป่า <laughs> อยู่ในป่าอยู่ในเขาอะพอเข้าไปถึงปุ๊บแบบทางมันก็จะแบบคึกคักคึกคักหน่อยไหมแบบธุรการดารหน่อยๆอะเออพอขี่เข้าไปถึงปุ๊บ <coughs> มันก็จะเป็นแบบหอประชุมครับเหมือนหอประชุมใหญ่ๆเลยแบบใหญ่จัดแล้วก็ทางด้านซ้ายครับมันก็จะมีแบบเหมือนโรงครัวครับใหญ่ๆแล้วก็ด้านขวาจะเป็นแบบสนามหญ้าแบบโล่งๆแบบโล่งเลยแล้วก็แบบติดอยู่กับเขาอะซึ่งนั้นผมเข้าไปปุ๊บก็เฮ้ยมันนี่มันมันมีที่มันมีที่แบบนี้ด้วยหรือว่าซึ่งผมแบบไม่เคยรู้นะครับว่ามันมีแบบศูนย์ปฏิบัติธรรมอยู่ในนี้ด้วยวันแรกช่วงเช้าอ่ะคือแกจะให้มาไปเตรียมงานครับใครที่มาตอนเช้าเนี่ยก็ต้องแบบมายกของยกเก้าอี้เตรียมงานครับแล้วก็ใครที่ไม่มาช่วงเช้าก็ต้องมาช่วงเย็นใช่ไหมช่วงเย็นก็จะมีแบบเป็นกิจกรรมแบบพวกแบบนั่งสมาธิหรืออะไรเงี้ยเออพี่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าพี่ไม่ได้ไปวันนั้นอะแล้วพอวันนี้พี่ก็ได้เดินเข้าไปในหอประชุมครับผมพี่ก็ได้เห็นแบบข้างหน้าหอประชุมมาใช่ไหมมันก็จะมีแบบเป็นพระประธานหรือพระพุทธรูปอะไรสักอย่างนี่แหละแต่แบบพอเวลาพี่เห็นแล้วปุ๊บแบบเอ๊ะ เอะใจครับเริ่มเอะใจเอะใจแปลกๆว่าเอ๊ะทำไมพระพุทธรูปองค์นี้แบบมันคุ้นๆว่ามันเคยเห็นที่ไหนแบบรูปทั้งแบบรูปร่างแล้วก็แบบคือผมใช้คำพูดไม่ถูกนะขออภัยด้วยคือแบบรูปทรงแบบรูปหล่อนี่คือแบบคุ้นๆมันเคยเห็นที่ไหนแล้วก็แบบฉากข้างหลังนี่คือแบบอืม เหมือนเคยเห็นที่ไหนว่านึกไม่ออกตอนนั้นก็ไม่ได้อะไรครับแล้วก็ไปทำงานต่อขนของขนเก้าอี้จัดงงจัดงานปุ๊บพอเสร็จประมาณเที่ยงครับก็กลับแล้วก็มาถึงวันที่สองครับคือวันเนี้ยทุกคนนะต้องมาครับผมเพื่อที่จะมาเอาคะแนนพอมาถึงปุ๊บเขาก็จะให้แบ่งครับให้พวกผู้หญิงไปที่ห้องครัวไปทำแบบเตรียมกระพงกับข้าวหรือทำอะไรไม่รู้ไปที่ห้องครัวครับโรงครัวแล้วก็ผู้ชายเขาก็จะให้ไปไปเตรียมงานเตรียมนู่นเตรียมนี่ยกนู่นยกนี่เข้าใจไหมแล้วพอทำหน้าที่ทุกอย่างอะไรเสร็จปุ๊บคราวนี้อาจารย์ครับเขาก็เอาชุดมาให้เปลี่ยนครับซึ่งตอนแรกอ่ะพี่ก็คิดว่าไอ้กิจกรรมเนี้ยมันคือกิจกรรมแบบสำหรับพวกนักศึกษาครับที่ให้แบบให้นักศึกษามานั่งแบบฟังธรรมะเดินจงกรมเดินเวียนเทียนอะไรเงี้ยเข้าใจปะเออซึ่งตอนนั้นพวกพี่ก็คิดอย่างนั้นหมดเลยครับแต่ว่าจริงๆอ่ะเดี๋ยวมึงไปฟัง <laughs> พอพี่ได้แต่งตัวอะไรนี้แล้วเสร็จสับปุ๊บก็คือมันก็ว่างครับเขาก็จะให้ไปนั่งทำอะไรก็ได้ครับตามอัธยาศัยพวกพี่ก็ไปนอนในห้องประชุมครับแล้วพอประมาณเก้าโมงครับเริ่มมีแบบพวกแม่ค้าครับมาแบบตั้งซุ้มแบบเหมือนแบบทำของแจกอะเออเข้าใจไหมแบบตรงแบบงานกฐินนะแบบว่ามีคงมีของอะตอนนั้นผมเห็นก็เฮ้ยเอ้ยงานแม่งแบบใหญ่โตเหมือนกันเว้ยสรุปมันเป็นงานอะไรกันแน่วะเนี่ยเออตอนนั้นแบบก็ยังไม่รู้นะว่าอาจารย์ให้มาทำอะไร <laughs> พอประมาณสิบโมงครับเริ่มแบบมีแขกมาเริ่มมีแบบผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่มาครับมันคล้ายๆแบบเหมือนงานกฐินเพราะว่าผมเห็นเขาอุ้มพุ่มมาใช่ไหมเออมีพุ่มแบบมีพานมีอะไรเงี้ยมาพอสักพักหนึ่งอาจารย์ของพี่ครับเขาเรียกคราวนี้เขาให้นักศึกษาทุกคนไปรวมตัวครับเขาจะคัดคัดคนนะคัดคนซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้คัดไปทำไมเขาจะคัดคนครับว่านี่ผู้หญิงเท่านี้ผู้ชายเท่านี้พอคัดไปเสร็จปุ๊บส่วนคนที่ไม่ได้คัดเลือกเขาก็ให้ออกไปข้างนอกครับจากตอนแรกให้อยู่ในห้องประชุมนะให้ไปข้างนอกครับให้ไปตรงไอ้ตรงซุ้มที่มันมีอาหารที่พวกแม่คงแม่ค้ามาของแจกอะแล้วก็ส่วนพวกพี่ที่เลือกไปคือเขาให้พี่ไปนั่งตรงเต็นท์ครับให้มานั่งรวมกันตอนนั้นพวกพี่ก็นั่งคุยกับเพื่อนเฮ้ยมึงว่ามันคืองานอะไรวะอะไรเงี้ยมึงว่ามันคืองานอะไรวะเขาให้เรามาทำอะไรวะเนี่ยอาจารย์อะ <laughs> ตอนแรกแม่งพวกเราก็นึกว่าเราจะมาแบบนั่งฟังทำบุญธรรมะอะไรอย่างงี้แม่งพออีกสักแป๊บหนึ่งครับมีใครก็ไม่รู้ครับเออเหมือนอยู่ในศูนย์ปฏิบัติธรรมแหละเข้ามาครับแล้วก็บอกให้นักศึกษาทุกคนครับจัดแถวซึ่งนั้นก็ไอ้เหี้ยแปลกๆแล้วแปลกๆแล้วเริ่มแบบมีกลิ่นมีกลิ่นตุๆแล้ว <laughs> แล้วก็คราวนี้มีคนเอาธงมาครับธงแบบเป็นธงชาติกับธงสีเหลืองที่แบบเขาเรียกว่าธงอะไรไม่รู้ว่าธงศาสนาพุทธมั้งเออธงอะไรไม่รู้ว่าธงเหลืองๆอ่ะเขาก็ให้พวกพี่ถือครับคราวนี้ก็จะจัดที่นี่คนนี้ต้องยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะสอนนะว่าเนี่ยเดี๋ยวพอแบบพิธีเริ่มก็ให้เดินไปตามที่เขาบอกอะไรอย่างงี้ต้องรับก็อ่ะมันคืออะไรว่าพิธีเปิดอะไรว่าตอนนั้นผมก็งงแบบทุกคนแม่งคือเวอร์แดกอะครับว่าเฮ้ยอาจารย์ให้มามางานอะไรวะเนี่ย <laughs> ทุกคนในหัวตอนนั้นมีแต่คำว่างงครับว่าเอากูมาทำอะไรที่นี่อ่ะมีแต่เพลงว่าฉันมาทำอะไรที่นี่แล้วคราวนี้อาจารย์เดินมาพี่ก็ถามว่าอาจารย์ครับอาจารย์เอาผมมาทำอะไรครับเนี่ยอาจารย์เขาบอกว่าเออเอาหน่อยหน้าทนหน่อยทนหน่อยแล้วได้บุญได้บุญเขาพูดอย่างเงี้ยผมก็นึกในใจ ผมก็ไม่ได้อยากได้บุญนะครับผมอยากได้คะแนนนะครับที่ผมมาเนี่ย <laughs> พอคราวนี้ไอ้คนนั้นอ่ะเขาบอกให้จัดแถวปุ๊บเอาธงไปธงละอันปุ๊บเขาก็จะบอกครับว่าเนี่ยเดี๋ยวพอเวลาพิธีเปิดเงี้ยเราก็เดินตามทางไปที่เขาบอกพอเดินไปถึงสุดเส้นที่เขาบอกในหอประชุมปุ๊บออกมาปุ๊บแล้วก็วนเข้าไปใหม่อะไรอย่างงี้เขาจะสอนครับจนทำให้เพื่อนผมก็พูดมาครับพอเวลาเห็นเพื่อนผมพูดมาไอ้เหี้ยกูว่าแม่งมันเป็นแบบเครือข่ายของวัดไอ้นี่แน่เลยอะผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะเป็นวัดที่แบบมียาน ยู เอฟ โอ อ่ะเออเหมือนแบบไอ้ศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันคือแบบสาขาย่อยอ่ะมันเข้าใจปะเออคืออารมณ์ประมาณนั้นเลยที่ผมรู้อะแล้วพอพิธีเริ่มปั๊บพวกผมก็ถือธงจำได้เลยถือท่านี้ผมถือธงอะไรว่าธงชาติบางถืออย่างเงี้ย แล้วก็เดินอะพอเดินเข้าหอประชุมปุ๊บแล้วเขาก็จะพูดอะขอบคุณมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคือแบบไอ้อะไรวะกูแบบกูมางานแล้วเนี่ยขอบคุณมหาเศรษฐีผู้ใจบุญแล้วก็เราก็เดินแบบตรงแม่งแล้วก็จะมีแบบเดินตามหลังมาเรามาใช่ไหมคนทำบุญนะเขาถือพุ่มมาปุ๊บแล้วก็เดินตามเราเราก็ถือธงนำหน้าเขาแบบเหมือนแบบพวกลูกกระจอกอะไอ้แม่งแบบกูมาทำอะไรที่นี่วะแม่งคือแบบกูโคตรงงอะแล้วก็แบบส่วนไอ้พวกที่แบบไม่ได้โดนเลือกนะ คือแบบนั่งกินของแม่งชิวของที่เขาเอามาทำบุญใช่ไหมของที่เขาเอามาจัดเลี้ยงอะนั่งกินกันโอ้โหตุบตับตุบตับกูนี่แม่งแบบต้องยืนถือธงเดินโอ้โหแม่งแล้วพวกแม่งก็แซวเฮ้ยแอ็คเอ้ยเอ้ยสู้ๆเว้ยเอ้ย ไอ้สัตว์กูถีบ <laughs> โอ้โหแม่งแบบโคตรยั่วแล้วพองานจบปุ๊บแม่งไม่เหลืออะไรให้พวกกูกินเลยครับ <laughs> อาจารย์ เอากูมาทำอะไรที่นี่แล้วผมก็ได้ถามอาจารย์ครับพองานเสร็จผมถามว่าอาจารย์ครับผมถามตรงๆเลยอาจารย์เอาผมมาทำอะไรครับเขาก็บอกคำเดียวนะเอาเถอะหน้าได้บุญอนาวินได้บุญ กูนึกในใจ ผมไม่ได้อยากได้บุญครับผมอยากได้คะแนนครับที่ผมมาเนี่ยตอนแรกแม่งพวกผมก็คิดว่าแบบจะให้มานั่งฟังธรรมะนั่งเดินจงกรมนั่งสมาธิอะไรอย่างนี้ครับ ที่ได้ได้ให้พวกผมมาเป็นแบบพวกลูกกระจอกครับมาถือธงโอ้โหแม่งกูยังท้อเลยนะ โอ้โหคือแบบมันเป็นประสบการณ์ที่แบบคิดแล้วมันขำดีนะเออคือแบบอาจารย์แม่งแบบเอาเด็กนักศึกษาหลอกหลอกให้มาแบบทำอะไรก็ไม่รู้แล้วก็แลกกับคะแนนอะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายยาฮู